น้องพายุช่วยแม่ชมรีวิวอาหารพูดด้นสดฉายแววเน็ตไอดอลแล้ว มีมุมแปลกๆ น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆ ที่ติดตามอินสตาแกรม @chom_ismaterialgirl ของซุปตาร์สาวชมพู่อารยาเอฮาเกตได้อมยิ้มกันอยู่เสมอสำหรับความน่ารักของลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุ ล่าสุดชมพู่อารยาก็ได้เผยคลิปลง IG Story ขณะที่กำลังรีวิวอาหารให้กับนักแสดงรุ่นพี่อ้นศรีพันธ์โดยเจ้าตัวได้ชวนลูกชายคนเล็กน้องพายุ มาพูดรีวิวในครั้งนี้แบบสดๆ อีกด้วย ซึ่งพอน้องพายุได้ยินเสียงเรียกของคุณแม่ก็ไม่ปฏิเสธที่จะเดินเข้ากล้อง พร้อมพูดด้วยเสียงใสรีวิวให้แบบไม่เคอะเขินเลยด้วยการบรรยายถึงความอร่อยของหมูทอดที่เจ้าตัวถึงกับยกนิ้วให้เลย งานนี้ต่างก็สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆ ได้ดีเลยทีเดียว เพราะนอกจากความน่ารักของน้องพายุที่กินขาดแล้ว เรื่องอาหารการกินเจ้าตัวก็ชื่นชอบไม่เป็นที่สองรองใครด้วยจ้า ขอขอบคุณภาพชม is material girl ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ